พันยาง พี บี ทับ KT สามหนึ่งหนึ่ง คำว่า ทีทับหนึ่งเดิม ที่หลักกมสามสิบสองลงโฆษณามาแปลงกิ่งตาทั้งหมดตรงนี้สามสิบเจ็ดไร่ตอนนี้ มอบให้ลูกชาย ห้าสิบกว่าไร่เขาจะทำแปลงถาวร KT สามหนึ่งหนึ่ง ถาวรนี่หมายเลขเดิมที่เดิม อ่าเนี่ยกำลังล้มอยู่แต่ตอนนี้ทำมายี่สิบห้าไร่ก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ก็กำลังทำต่อแล้วว่าดูว่า จะคิดกันยังไงทำยังไงให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ขอแค่นี้เดี๋ยวผมจะนำไปให้ชี้ว่าที่ที่กำลัง ย้ายมาก็มาปลูกไว้แล้วซึ่งมอบให้ลูกชายคนสุดท้องชื่อบัญชานุชิตสิริพัตราหรือหุยนะครับให้เป็นสุดท้องสืบทอดไอ้พัน KT สามหนึ่งหนึ่งไป ในฐานะที่ลูกคนท้องที่มันมันชอบในนี้เราก็คิดว่ามันจะจะถูกต้องทำถูกต้องตามกฎหมายต่อไป เชิญเลยมาดูมาดูแปลงกิ่งตา นี่นี่สุดณที่เห็นอยู่นี่ คือพันยาง KT สามหนึ่งหนึ่ง จะมาขยายพันธุ์ ที่นี่ไปประมาณ ยี่สิบห้าไร่ก่อนแล้วที่นู่นกำลัง ผลิตตาเขียว บัดดิ้งต่างๆให้ลูกชายบัญชาทำในที่เก่าที่แบ่ง สมบัติก็เรียกแบ่งสมบัติให้ลูกลูกก็มาเจริญโต ช่วงที่ผมห้ามทำผมก็หยุดไปพักหนึ่งตอนนี้ก็มีบางแห่งที่ผมทำต่อตอนนี้จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายของภาคเอกชนแต่ว่าถึงเวลาตอนไหน ผมจะร้องเรียนไปทาง ทาง กระทรวงเกษตรว่าจะเอาอย่างไงถ้าจะเอาให้ถูกต้องต้องแบบของผมว่าให้พันธุ์นี้อย่าเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตมากที่สุดผมใช้คำว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่ายังไม่เห็นพันธุ์ไหนที่จะมากให้น้ำยางมากกว่านี้ต้นสมบูรณ์ต้นตรงถูกต้องตามกฎหมายที่มาเลเซียเขาค้นคิดมาผมก็มาเสริมในการพัฒนาแล้วมาแบ่งเป็นสี่ส่วนเดี๋ยวผมจะให้ดูดูดูแปลงนู้นก็ได้ว่าสี่ส่วนเป็นยังไงร้อยปีตัดได้ยังไงก็ต่อไปเพราะว่าทางอันนี้ทำให้ระงับหรือยังไงก็ว่ากันไปให้ชัดเจนแต่ว่าต้องเดินหน้าเพราะผมว่าเกษตรกรทุกคนเรียกร้องอยากจะได้ตัวนี้แต่ผมอย่าให้ผมต้องมาเป็นตัวการขึ้นมาว่าต้องสร้างความวุ่นวายแต่พันนี้ เป็นที่ยอมรับของสังคมผู้มีชื่อเสียงหลายหลายเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้ดูมีใครมั่งมีที่ไหนมั่งหลักฐานอยู่ที่ผมแล้วที่ดินไม่หายไปไหนสวนยางไม่หายไหมตรวจสอบได้ตลอดเวลาถ้าซื้อจากนายขำมีใบเสร็จนายขำแล้วก็มีพันยางชื่อ KT สามหนึ่งหนึ่ง หรือ พี บี สามหนึ่งหนึ่ง อันเดียวกันอันเดียวกันนะครับอันนี้ชัดเจน